<coughs> น่ะโอเคครับน้อง วันนี้ก็มาเจอกับพี่อีกแล้วนะครับ เกี่ยวข้องกับคลิปข้อสอบโครงการเรียนล่วงหน้าเคมีม.เกษตรนะครับ และ general chemistry ม.เกษตร เป็นเรื่องกราฟของความดันไอของราอูลเหมือนเดิมนะครับ เป็นโจทย์ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วน่าจะเป็น เอ่อ อี พี ที่สามหรือสี่นี่แหละนะครับ น้องไปย้อนดูใน playlist ได้นะครับ อ่า โดยพี่จะให้ลิงก์ของ playlist YouTube เอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้ ไอ้กราฟตัวนี้น้องเจอในข้อสอบแน่นอนนะครับ มันก็จะเป็นกราฟเกี่ยวข้องกับความดันไอ ของราอูลนะครับ โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกมาว่า กราฟเนี่ยแสดงความดันไอของสารละลายจากการผสมของของเหลว A และ B นะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยน้อง ข้อนี้เราจะทำยังไง ถ้าน้องได้ไปดูตัวอย่าง เอ่อ หรือว่าคลิปตอนที่แล้วนะครับ ที่พี่ให้ไว้อะนะครับ วิธีการหา ต่างๆนะ เกี่ยวข้องกับความดันไอของ A และ B เนี่ย พี่บอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมาทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยกราฟเนี่ยนะครับ กราฟความดันไอของราอูลเนี่ย มันจะเป็นการพลอตระหว่างแกนสองแกนก็คือแกนตั้งเนี่ยเป็นความดันไอ แกนนอนเนี่ยเป็นเศษส่วนโมลของ A หรือว่า B ก็ได้นะครับ อ่า พอเสร็จแล้วเนี่ย ลักษณะเส้นกราฟเนี่ย เส้นไหนมันเป็นของใครบ้าง เราก็ดูอย่างนี้ เราดูที่ว่าเขาใช้เศษส่วนโมลเนี่ยเป็นของใครนะครับ อย่างข้อนี้ เขาใช้เป็นของ B ความจริงอาจจะใช้ของ A ก็ได้นะ ถ้าใช้ของ B เนี่ยให้จำไว้เลยว่าเส้นกราฟที่มีความชัน slope ขึ้นจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับ ก็คือเส้นสองเส้นนี้เห็นป่ะ จากซ้ายไปขวาความชันหรือว่าเฉียงขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นของสารตัวเดียวที่ใช้เป็นเศษส่วนโมล ดังนั้นในที่นี้ ของพี่เนี่ยมันใช้เป็นเศษส่วนโมลของ B นะครับ ไอ้สองเส้นนี้มันก็จะต้องเป็นเส้นความดันไอของ B ด้วยนะครับ อ่า ส่วน เส้น ที่มีความชัน slope ลงจากซ้ายไปขวาก็คือหัวทิ่มลงนะครับ จากซ้ายไปขวาเนี่ยมีความชัน slope ลงหรือน้อยลงเนี่ย ก็จะเป็นเส้นความดันไอของสารอีกตัวหนึ่ง ในเมื่อในระบบของเรามันประกอบไปด้วย A กับ B เรียบร้อยแล้ว B จัดการไปแล้ว ดังนั้นอีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นของ A นะครับ สองเส้นนี้ก็เป็นของ พี เอ ตอนนี้เนี่ย จุดบนสุดของปลายกราฟ ของสารแต่ละความดันไอเนี่ยก็คืออะไร ตัวนี้เป็นจุดปลายสุดนะครับ ของความดันไอของ B เขาเรียกว่าความดันไอบริสุทธิ์ของ B หรือว่าเป็น พี บี ศูนย์ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นจุดปลายสุดนะครับ จุดสูงสุดของเส้นความดัน A ตัวนี้ก็เป็น พี เอ ศูนย์ นะครับ หรือว่าความดัน I บริสุทธิ์ของ A ดังนั้นถ้าน้องลากจุดจาก พี เอ ศูนย์ ไปเป็น พี บี ศูนย์ น้องจะได้เส้นความดันไอของสารละลายรวม หรือว่าเป็นเส้นของ พี เอ บี อันนี้เป็นการทบทวนคลิปที่แล้วด้วยนะครับผม อ่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ย จากกราฟเนี่ยนะครับ พี เอ ศูนย์ กับ พี บี ศูนย์ เนี่ย เราก็สรุปได้ว่า พี เอ ศูนย์ เท่ากับ หกร้อย พี บี ศูนย์ ก็เท่ากับ สี่ร้อย นะครับ ตรงนี้นะ เออ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามให้เราเรียงแรงลำดับดึงดูดระหว่างโมเลกุลของสารสามตัวนี้นะครับ A ล้วน B ล้วน แล้วก็เมื่อผสมกันเป็นสารละลาย เอ บี โดยถ้าใครดูในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับน้อง พี่บอกว่าเส้นตรงหรือเส้นป่าเนี่ยที่มันไม่มีการเบี่ยงเบนเนี่ย อันนี้เป็นเส้นตามอุดมคติ ถูกต้องป่ะ เป็นเส้นตามความดันไอตามกฎของราอูล แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม มันโค้งขึ้น แสดงว่ามันเบี่ยงเบนทางบวกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันโค้งลง มันก็จะเป็นการเบี่ยงเบนทางลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราจำไว้เลยว่า ถ้าเกิดมันเบี่ยงเบนทางบวกนะครับ เบี่ยงเบนทางบวกนะ ความดันไอหรือแรงดึงดูด ไม่ใช่ไม่ใช่ความดันไอ แรงดึงดูดเมื่อรวมกันเป็นสารละลายเนี่ยนะครับ เอ บี เนี่ย มันจะมีค่าน้อยที่สุดเลยนะครับ นี่ ไอ้ตัวนี้คือลำดับแรงดึงดูดนะ แรงดึงดูดนะครับ จะมีค่าน้อยสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อใดก็ตามมันเบี่ยงเบนทางลบ ลบก็คือเส้นของมันจะเป็นท้องช้างลงเนี่ยนะครับ แรงดึงดูด เมื่อรวมกันเป็นสารละลายจะมีค่ามากสุดนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนไอ้สองช่องเนี่ยที่พี่ติ๊กเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นของ A ล้วนกับ B ล้วนนะครับ เออ จะเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจำ concept นี้ให้ได้ว่าเบี่ยงเบนทางบวกเนี่ยเส้นกราฟเป็นท้องช้างขึ้น แรงดึงดูดในสารละลายน้อยสุด แต่ถ้าเบี่ยงเบนทางลบ เส้นมันเป็นท้องช้างลงเนี่ยแรงดึงดูดของสารละลายจะมากสุดนะครับ ส่วนสองตัวที่เหลือก็คือ A ล้วนกับ B ล้วน หรือว่า A เพียวๆกับ B เพียวๆดูที่ไหน ให้ดูที่ พี ศูนย์ ของมันนะครับ พี ศูนย์ ยิ่งต่ำแรงดึงดูดยิ่งมาก จำไว้เลยนะครับ แรงดึงดูดระหว่าง A ล้วนกับ B ล้วนเนี่ย ให้ดูที่ พี ศูนย์ ของมันนะครับ แรงดึงดูด เอ่อ พี ศูนย์ ยิ่งต่ำแรงดึงดูดยิ่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตดู พี ศูนย์ นะ พี ศูนย์ ของ B เนี่ยมันต่ำกว่าของ A ถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้แรงดึงดูดของ B มันก็จะต้องมากกว่าลงมาก็ เอ เอ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้กรุ๊ปเนี้ยข้อนี้มันเบี่ยงเบนทางลบเนี่ย ก็จะเรียงลำดับกลับไปตามนี้นะครับ เออ แถมให้ด้วยนะ แต่ คำตอบของโจทย์ข้อนี้เราต้องการกราฟที่มันเบี่ยงเบนทางบวก เพราะว่ามันเป็นท้องช้างขึ้นนะครับ ดังนั้นลำดับแรงดึงดูดก็จะเป็น บี บี เอ เอ แล้วก็ เอ บี ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับ choice B นั่นเองนะครับ สำหรับโจทย์ตัวนี้นะ ในคอร์สเรียนของพี่เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ มีให้หลายข้อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะได้ทำจนชำนาญเลยนะครับ แล้วก็จะได้คำอธิบายอย่างละเอียดด้วย ดังนั้นถ้าใครสนใจเรียนคอร์สเคมีล่วงหน้าม.เกษตร และอยากได้โจทย์เยอะกว่านี้ อยากได้คำอธิบายที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับ สามารถลงเรียนคอร์สกับพี่ได้นะครับ ทั้งสอนสดแล้วก็แบบซื้อคลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าพี่ก็จะเอา โจทย์ ข้อสอบมาฝากอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณน้องๆครับที่รับฟังนะครับเออ